สนับสนุนโดยแกรนด์สปอร์ต
กลับเข้ามาในช่วงสุดท้ายในรายการของเราวันนี้กับ 168 ชั่วโมง ช่วงสุดท้ายเราจะนำเสนอเรื่องราวของโลกบันเทิงที่อยู่ในโลกออนไลน์ เราใช้ชื่อช่วงว่า STARNETWORK เราฝึกคนรุ่นใหม่ๆ เข้ามาทำในเรื่องราวแบบนี้ และส่วนหนึ่งเราเชื่อมกับรายการข่าวสามสี ซึ่งออกอากาศทางช่อง 3 เช่นเดียวกัน ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีก่อนรายการเรื่องเด่นเย็นนี้ เราฝึกทีมเหล่านี้ให้ทีมเหล่านี้สามารถจะสืบสานต่อยอดกับพวกเรา และอยากให้ผู้ชมได้ให้โอกาสและติดตามงานของพวกเขาครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมฝ้ายธนวันนะคะ อยู่กันกับ STARNETWORK เราจะรวบตึงทุกอย่างของโลกบันเทิงที่อยู่ในโลกออนไลน์ มาให้คุณผู้ชมได้ทราบกันก่อนใครค่ะ เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยคุณผู้ชมจำได้ไหมว่า เคยมีซุปตาในตอนเด็กๆตอนนั้นที่เขาเคยถอถ่ายรูปกับคนในวงการบันเทิง แต่พอเวลาผ่านไปจำได้ไหมว่ารูปเหล่านั้นเนี่ยพวกเขาฉายแววความสวยความหล่อกันมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกค่ะ กับสาวบีมาติกากับพี่หนุ่มสอนรามในวัยเด็ก ใครก็มีความฝันอยากเจอดาราในดวงใจ แต่ใครจะไปรู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเธอคนนั้นได้กลายเป็นนางเอกในจอทีวีเหมือนกัน ต่อกันต่อไปค่ะกับอเล็กซ์เรนเดลกับพี่มาชา บอกเลยว่าพี่ชานี่คือสวยตลอดกาลจริงๆเลยค่ะอเล็กซ์เรนเดลก็โตเป็นหนุ่มหล่อแล้ว มาต่อกันที่หนักแน่นนรินทร์โชติกับมาริโอ คู่นี้เรียกได้ว่าหล่อเล็กหล่อใหญ่ หล่อกินกันไม่ลงจริงๆเลยล่ะค่ะ มาริยากับแคทริยาอิงลิช นางสาวไทยคนสวยในอดีตก็ได้แชร์ภาพคู่กับนักร้องนักแสดงชื่อดัง อย่างแคทริยาอิงลิช มาถึงคู่นี้ที่ละครเพิ่งจะจบกันไปกระแสแรงมาก อย่างณเดชน์คุกิมิยะและแอนอริชา ภาพนี้เนี่ยเมื่อ 10 ปีก่อน เรียกได้ว่าหนุ่มน้อยณเดชน์ก็น่ารักบ้องแบวไม่แพ้ใครเลยล่ะค่ะ มาต่อกันที่สาวโบเมลดากับกบสุวนันท์สวยสมวัยจริงๆค่ะนางเอกตลอดกาลกับนางเอกที่เรียกได้ว่าข้ามช่องมาก็ปังไม่ไหว เพราะความสามารถทางการแสดงของเธอนั้นไม่เป็นสองรองใครนะคะน้องโบเมลดา มาต่อที่เรื่องต่อไปคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ดาราชายหลายคนกลายเป็นคุณพ่อมือใหม่หรือว่าคุณพ่อป้ายแดงกันหลายคนเลยทีเดียว เรียกว่าเหินลูกๆอัปเดตรูปของลูกๆกันขึ้น IG รัวๆกันเลย แต่ว่าจะมีใครปะไปส่องกันเลยค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีกันตั้งแต่ต้นปีสำหรับคุณพ่อสุดหล่อชายชาตโยดม ซึ่งเป็นคุณพ่อลูกสอง แต่ก็ยังตื่นเต้นไม่น้อยเมื่อคุณแม่วิกกี้สุนิสา ได้คลอดลูกชายคนที่สองตั้งชื่อว่าน้องไทเลอร์ ซึ่งทั้งแข็งแรงทั้งแม่และก็ลูก ซึ่งคุณพ่อชายนะคะ ก็คอยดูแลเฝ้าไม่ห่าง น้ำตาซึมซึ้งใจวันรอลูกชายนั่นเองค่ะ มาถึงอีกหนึ่งคุณพ่อป้ายแดงอย่างกรณรงค์เดชก็โพสต์ภาพลูกน้อยตลอด เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาอย่างมาก เพราะหลังจากที่คุณแม่คนสวยสิริต้าเจนเซ่นณรงค์เดชได้ให้กำเนิดลูกชายน้องกวิน หรือเด็กชายอัศวินเจนเซ่นณรงค์เดชที่ฉายแววหล่อมาตั้งแต่เด็ก และจะเห็นถึงโมเมนต์น่ารักน่ารักกับครอบครัว และโมเมนต์ป้อนนมลูกบอกเลยว่าสุขใจเป็นที่สุดค่ะคนสุดท้ายของต้นปีก็คือคุณพ่อเชนธนา ซึ่งเป็นคุณพ่อลูกสองแล้ว เมื่อภรรยาคนสวยคุณเจมส์ได้คลอดลูกสาวน้องสเตล่า หรือเด็กหญิงเชอสิจันทร์ภูโชคอนันต์ เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 16 เมษายน 2564 เป็นทายาทธุรกิจพันล้าน ที่ตลอดในปีวัวและในช่วงโควิด-19 ระบาดนี้ แต่ไม่อาจขวางความน่ารักของน้องสเตล่าได้เลยค่ะ แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ กับนักร้องสาวสวยคนไทยที่ตอนนี้เนี่ยเขามีรูปตัวเองนะคะ ขึ้นอยู่ที่บิลบอร์ดใจกลางไทม์สแควร์นั่นก็คือสาว V Violet Voltier ค่ะ ในแคมเปญ Equal ซึ่งเป็นโครงการที่ส่งเสริมความเท่าเทียมให้กับผู้หญิงนะคะ ในวงการเพลงทั่วโลกค่ะ งานนี้เจ้าตัวถึงกับโพสต์ลง IG เก็บเป็นความทรงจำพร้อมกับแคปชั่นว่า "What? It is not a joke. Never once in the lifetime. I'm imagining this. It's so cool. Thank you at Spotify Asia for letting me be a part of #SpotifyEqual. I'm so proud. #Thailand" ก็คือแปลง่ายๆคุณผู้ชมก็คืออะไรนี่ไม่ใช่ล้อเล่นใช่ปะไม่เคยคิดเลยสักครั้งในชีวิต เจ๋งสุดๆ ขอบคุณ Spotify Asia ที่ให้ฉันได้เป็นส่วนหนึ่งของ #SpotifyEqual ฉันภูมิใจมากแล้วก็ #Thailand ซึ่งตอนนี้นะคะสาว V Violet เนี่ยได้คัมแบ็กกลับมาในลุคสนุกสนานสดใส พร้อมกับปล่อยเพลงที่มีชื่อว่ากักตัวออกมา แถมยังมีเซอร์ไพรส์ที่ได้พระเอกมิวสิกวิดีโออย่างหนุ่มเจมส์จิรายุ มาร่วมแสดงในเพลงนี้ด้วย ซึ่งเพลงกักตัวไม่ได้เป็นเพลงที่เกี่ยวกับการกักตัวธรรมดาทั่วไป เพราะสาววีได้ใส่ความน่ารักสดใส และความเซ็กซี่ขี้เล่น ในแบบฉบับของวีลงไปในเพลงทำให้เพลงนี้มีความน่ารักยิ่งขึ้น ไปเต้นตามกันได้เลยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะคือ STARNETWORK ที่เรารวบตึงทุกอย่างของโลกบันเทิงที่อยู่ในโลกออนไลน์ มาให้คุณผู้ชมได้ทราบกันก่อนใครนั่นเองค่ะ แต่วันนี้เวลาหมดแล้ว ไฟลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ทั้งหมดนี้คือ 168 ชั่วโมงประจำสัปดาห์นี้ ขอบคุณที่ติดตามชมงานของพวกเรา พบกันใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ขอทุกท่านนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ